ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ ไฟฟ้าสำรองอเนกประสงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ครับ
กี่วัตต์ครับ
อ่าตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสอง วัตต์ครับ
ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ ยี่สิบสอง วัตต์ อันนี้คือหลอด แอล อี ดี อันนี้คือสามารถยกไปใช้กลาง เอ่อ กลางแจ้งได้ใช่ไหมฮะ
ได้ พื้นที่ห่างไกลได้
อืมพื้นที่ห่างไกล
มีน้ำหนักเบา
มันมันใช้ได้ได้เท่าไหร่
สี่ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นๆครับ
อ๋อ อ่า ถ้าเกิดว่าไปกลางแจ้งนี่ อุปกรณ์ไฟฟ้านี่อย่างมากสุดคือพัดลม แล้วก็หลอดไฟ ใช่ไหมเต็มที่เท่านั้นเอง เพราะว่าเราใช้แบตเท่าไหร่ครับ กี่โวลต์
สิบสามโวลต์
ไอตัวนี้มันเป็นตัวโมเดลเฉย
เออเออเออใช้แบตที่เรา เราสามารถเพิ่มแบตได้ใช่ไหม เป็น เป็นแบต แบตรถยนต์
ๆแล้วก็เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์
เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ อืม อันนี้ลอง ลอง ลองใช้งานหน่อยครับ อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิด
ใช่ครับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นตัว digital meter แสดงค่าสถานะของพลังแบตเตอรี่
อันนี้ตัว
อ๋อ เออ เป็นตัวแสดงพลังงานของแบตเตอรี่
ใช่
เราเปิด เราเสียบปุ๊บ อ่า ก็ไฟก็จะสว่าง อ๋อ อันนี้คือแบบเป็นตัว ตัวเล็กว่างั้นเถอะเนาะ อืม อันนี้มันเสียบไฟได้แล้วก็พัดลมได้เนาะ อันนี้ขนาดนี้เนาะ
และมีฝั่งนี้ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้ฝั่งนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นพวก
อันนี้อยู่สาย ยู เอสบี
มียู
อ่าสายยูเอส
เอส บีครับ
บีไว้เสียบโทรศัพท์
แล้วก็ power port ครับผม
อันนี้คืออะไรนะ
แล้วก็มี power port ครับสิบสองโวลต์
power
ครับ
Power Power Port สิบสอง โวลต์
ใช่
อันนี้กล่องก็คือเราก็ซื้อกล่องมา มาธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ดัดแปลงได้
อ๋อ มาดัดแปลงเอา ไหนลอง ลองดูในกล่องหน่อยครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย อันนี้ก็ตัวปลั๊กไฟที่เราเดินวงจรมา นะ ด้านล่างก็จะเป็นอะไรนะ ตัวซ้ายมือนี่ตัวอะไรครับ
อันนี้เป็น solar
ชาร์เจอ ร์
solar charger ครับ
อ่า solar charger
เป็นตัวรับพลังงานจาก
อ๋อ
ได้
แผงโซลาร์เซลล์
ตัวนี้ขวามือก็จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์
ใช่ตัววัด
ไว้แปลงกระแส อ๋อ กระแสตรงเป็น เป็นกระแสสลับ ดี ซี อืม อินเวอร์เตอร์ อ่ะ แล้วแบตเตอรี่ อันนี้แบตเตอรี่ตรงกลาง อันนี้ก็คือตัว อ่า อะไรนะ
solar charger ครับ
อ่า solar charger controller ใช่ไหม แบตเตอรี่ แล้วก็ตัว
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ อืม อันนี้ต้นทุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าพัน
ห้าพัน ห้าพัน ต้นทุนห้าพัน แต่ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ต้นทุนก็คงจะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นชุดสำรองอเนกประสงค์เนาะ อืม โอเค อ่า โอเค นะครับ ชุดสำรองไฟฟ้าอเนกประสงค์สามารถยกไปใช้งานในที่กลางแจ้งได้นะฮะ โอเค